ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนแม้แต่คนเดียวนะครับสามารถถอนเงินได้จริงนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะมีเงินฟรีเข้า True Money Wallet โดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนแม้แต่คนเดียวเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมโอเคนะครับในส่วนของแอปที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า surveyon นะครับก็เป็นแอปที่เปิดมานานมากๆนะครับหลายๆคนเนี่ยทำเงินจากแอปนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมตั้งแต่แรกๆนะครับในส่วนของแอป surveyon เนี่ยเมื่อก่อนนะครับมันจะแลกได้แค่ PayPal เท่านั้นนะครับตอนนี้ทางแอปเนี่ยได้เพิ่มช่องทางการถอนเงินในส่วนของ True Money Wallet เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะสอนว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับคนที่อยากดาวน์โหลดแอปนี้นะครับไปค้นหาที่ Google Play Store นะครับหรือว่า App Store บนมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับตามชื่อที่ผมขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือได้นะครับโหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับหรือว่าจะใช้งานผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับผ่าน Google ก็ได้เนาะพอเราติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดแอปขึ้นมานะครับช่องทางการสมัครเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับมีทั้งหมด 3 วิธี 1 คือการลงทะเบียนด้วย Google หรือว่าอีเมลนั่นเองนะครับ2คือการสมัครผ่าน Facebook นะครับ3ก็คือการลงทะเบียนด้วยอีเมลนะครับเพื่อกดเข้าไปแล้วเขาจะให้กรอกอีเมลกรอกอะไรนะครับแต่ว่าในส่วนของระบบ Google เนี่ยจะเป็นอีเมลที่เราเชื่อมต่อไว้กับ Google เลยนะครับเราก็สามารถเลือกอีเมลแล้วก็ล็อกอินได้เลยนะครับผมแค่นี้ง่ายๆในส่วนของขั้นตอนการสมัครไม่มีการกรอกโค้ดไม่มีการสมัครผ่านลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าระบบของ surveyon ไม่มีการเชิญเพื่อนนะครับผมโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวแอปนะครับมีทั้งหมด 5 เมนูด้านล่างนะครับแอปนี้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับใช้งานง่ายแน่นอนนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมเราจะต้องยืนยันในส่วนของเบอร์โทรนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ การแลกเปลี่ยนก่อนเลยแล้วกันเนาะกดเข้าไปนะครับแล้วเราก็เลือกไปที่ True Money Wallet นะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราอัปเดตเบอร์มือถือนะครับผมแนะนำนะในการอัปเดตเบอร์มือถือเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นในส่วนของเบอร์ของ Wallet ไปเลยนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ต้องกรอกอีกครั้งหนึ่งเลยก็ได้นะในส่วนของการถอนเงิน Wallet อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมเพิ่งกรอกครั้งแรกเหมือนกันนะครับในส่วนของ Wallet นะครับเพราะว่าในส่วนของ Wallet เนี่ยมันเพิ่งอัปเดตใหม่นะครับผมยังไม่เคยถอนนั่นเองนะครับว่าตอนที่เราจะถอน Wallet เนี่ยเขาจะให้เรากรอกเบอร์ Wallet อีกครั้งหรือเปล่านะครับทางที่ดีเนี่ยให้เราใส่เบอร์ Wallet ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยจะดีกว่านะครับในส่วนของบวก66เนี่ยมันเป็นรหัสแทนเลข0ของเราอยู่แล้วเราไม่ต้องใส่เลข0ในการกรอกเบอร์นะครับให้เรานะครับกรอกแค่9ตัวนะครับผมแล้วก็กดส่งรหัสไปนะครับโอเคนะครับพอเรากรอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรากดรับรหัสนะครับผมกดรับรหัสไปมันจะส่งรหัส6หลักไปทาง เบอร์ของเรานะครับโอเคนะครับพอเราได้รับรหัส 6 หลักมาแล้วเราก็กรอกลงไปนะครับแล้วก็กดตรวจสอบด้านล่างเลยนะครับโอเคนะครับเมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับวิธีการแลกคะแนนของคุณนะครับก็มีรายละเอียดตามนี้เราสามารถอ่านได้หรือว่าเลื่อนดูได้นะกดดำเนินการต่อได้เลยนะสำหรับการแลกเปลี่ยนนะครับผมนี่เขามีในส่วนของการเติมเงิน True Money Wallet นะครับมันมีให้เรากรอกเบอร์ Wallet ด้านบนเห็นไหมนะครับผมเห็นไหมมันมีให้กรอกด้วยนะอันนี้ผมไม่รู้นะผมเลยให้เลือกใช้เป็นเบอร์ Wallet ไปก่อนนะครับโอเคนะครับย้อนกลับมานะครับเรามาดูในส่วนของขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินจากแอป surveyon กันนะครับสำหรับคนที่ทราบอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับผมสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะครับในส่วนของเมนูแรกนะครับ Event นะครับผมมาดูที่ Event ก่อนนะครับในส่วนของ Event ตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของกิจกรรมหรือว่าอะไรต่างๆเข้ามาให้เราร่วมสนุกเพื่อที่จะรับในส่วนของ Point หรือว่าคะแนนนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับคุณสามารถเติมเงิน True Money Wallet ได้ตั้งแต่ 11,000 Point นะครับหรือว่า 11,000 คะแนนในการแลกเปลี่ยนเนาะขั้นต่ำ 11,000 คะแนนเนี่ยก็เป็นเงินอยู่ที่ 30 บาทนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Starbucks หรือเปล่านะ 28,000 นะครับ90 บาทนะครับแล้วก็จะมี PayPal นะครับ PayPal อยู่ที่ 20,000 คะแนนนะครับเป็นเงินก็ประมาณ2ดอลลาร์นะครับผม2ดอลลาร์ก็60เกือบ70 บาทนะครับผมต่อไปเมนูที่2นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโพลสำรวจนะครับในการสำรวจตรงนี้เราสามารถมาแสดงความคิดเห็นได้นะครับให้ความสำรวจได้สำหรับตรงหน้านี้นะครับจะได้รับคะแนนอยู่ที่1คะแนนนะครับต่อไปเมนู Home นะครับ Home ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องทางการหาคะแนนโดยการทำแบบสอบถามหรือว่าแบบสำรวจนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นสายแบบสอบถามอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ควรพลาดแอปนี้นะเพราะว่าแอปนี้ทำง่ายสุดแล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนด้วยนะครับในส่วนของคะแนนขั้นต่ำในการแลกเปลี่ยนเนี่ยเพียงแค่ 10,000 คะแนนเท่านั้นนะครับผมสำหรับ 10,000 คะแนนเนี่ยก็ไม่น่าจะยากนะครับในส่วนของแอปนี้เพราะว่าบางอันเนี่ยแบบสอบถาม 3,000 4,000 คะแนนหรือว่า 6,000 คะแนนก็มี 10,000 คะแนนก็มีนะครับแล้วแต่บางช่วงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบสอบถามที่เราสามารถทำได้นะฮะที่อยู่ปัจจุบันของท่านนะครับคืออะไรแล้วก็กดเข้าไปรับ50คะแนนนะครับและก็ในส่วนของคาร์ดนะครับผมคาร์ดกลับมาแล้วนะครับก็คือรับ 300,000 คะแนนเลยเราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะไปทำนะครับเพื่อที่จะลุ้นรับ 300,000 คะแนนตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมและก็เพลิดเพลินไปกับรอยยิ้มนะครับสุขภาพดีสวยงามเนาะในส่วนของแบบสอบถามนะครับ 1,000 คะแนนใช้เวลา1นาทีนะครับรักษาการเงินของคุณไว้นะครับผมติดตามนะครับก็1นาที 1,000 คะแนนนะครับแล้วก็ในส่วนของอันสุดท้ายนะครับขอแสดงความยินดีนะครับสิงหาคมเนาะรับไปที่100คะแนนใช้แค่1นาทีเท่านั้นนะครับในการทำแต่ละแบบสอบถามเนี่ยมันก็ใช้เวลาไม่ค่อยนานนะครับอันนี้เนี่ยไม่ควรพลาดนะเพราะว่าต้องมีติดเครื่องไว้เลยนะครับทำเงินง่ายแน่นอนนะครับแล้วก็อันที่4นะครับตรงนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับประวัติการแลกคะแนนนะครับหรือว่าประวัติที่เราได้รับคะแนนมานะครับไม่มีเมนูไหนที่มันเป็นระบบของการชวนเพื่อนเลยนะมาดูที่การตั้งค่าก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับไม่มีเมนูไหนที่เป็นเมนูการเชิญชวนเพื่อนเลยนะครับเพราะว่าแอปนี้ไม่มีการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับเมนูที่5ก็จะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนเนาะ True Money Wallet นะครับขั้นตอนการแลกก็ ตามนี้นะครับสิ่งสำคัญก็ควรที่จะอ่านก่อนนะครับในส่วนของการแลกเงินนะครับ Starbucks นะครับผม100 บาทนะครับผมแล้วก็ PayPal เนาะ PayPal เนี่ยก็ไม่น่าจะยากนะครับสำหรับคนที่เคยแลก PayPal อยู่แล้วก็สามารถแลกได้นะสำหรับ PayPal นะครับ1บัญชี PayPal สามารถแลกได้1บัญชีของ surveyon เท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาจะบันทึกในส่วนของPayPal ไว้ให้เรานะครับเราไม่สามารถนำ PayPal เนี่ยไปใช้กับอีก1บัญชีของ surveyon ได้นะครับไม่งงนะไม่งงนะครับมันใช้ได้แค่1 PayPal 1 บัญชีเท่านั้นนะครับ True Money Wallet ก็น่าจะเหมือนกันนะก็ควรที่จะดูให้ดีนะครับสำหรับคนที่มีมือถือหลายเครื่องแล้วก็สมัครหลายบัญชีสำหรับ surveyon นะครับ True Money Wallet ต้องแยกกันนะอย่าใช้อันเดียวกันนะครับก็แอปนี้ใช้งานไม่ยากนะครับผมก็ลองทำดูเนาะหลักๆก็เป็นการทำแบบสอบถามนะครับตามที่ผมได้แนะนำไปเลยนะครับลองเล่นดูได้นะครับหลายๆคนก็ไม่ชอบการเชิญเพื่อนเนาะผมก็หามาให้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นแนวเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามนะครับผมก็ลองไปเล่นดูไปทำดูนะครับแอปนี้ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะลองไปทำดูก่อนนะครับทำเงินได้แน่นอนจ่ายจริงแน่นอนในส่วนของแอปนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ